เคยวางแผนเกษียณกันไว้ใช่ไหมครับ แต่เคยคิดไหมครับว่าแผนที่เราวางไว้อย่างดีเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน วันนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เหตุผลง่ายๆเลยครับก็เพราะว่าทุกวันนี้เรามีแนวโน้มที่จะอายุยืนยาวขึ้นกว่าเดิมมากจริง ๆ และนี่แหละครับคือความท้าทายใหม่ที่ใหญ่ที่สุดที่เราต้องเผชิญ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน หก เรื่องหลักๆ เลย ตั้งแต่ความเสี่ยงใหม่ๆ ที่ต้องเจอ ไปจนถึงวิธีจัดการเงิน การรับมือค่าใช้จ่ายต่างๆ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือวิธีป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพ ไปดูกันทีละข้อเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย พูดถึงความเสี่ยงหลังเกษียณ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงอะไรครับ ตลาดหุ้นตก เงินเฟ้อ แต่รู้ไหมครับว่ามีความเสี่ยงที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ และเป็นความเสี่ยงที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยด้วยซ้ำ นั่นก็คือการที่เราดันอายุยืนขึ้นกว่าที่คิดไว้เยอะมากนั่นเองครับ ดูตัวเลขนี่สิครับ มันน่าทึ่งมากนะ ในอดีตผู้ชายอาจจะคาดว่ามีชีวิตถึงแค่ เจ็ดสิบสอง ปี ผู้หญิง แปดสิบ ปี แต่ดูปัจจุบันสิครับ ผู้ชายมีโอกาสอยู่ถึง เก้าสิบ ส่วนผู้หญิงนี่อาจจะแตะ ร้อย ปีได้เลย เห็นภาพชัดจะไว้ใช่ไหมครับว่าแผนการเงินที่เคยคำนวณไว้ว่าใช้ถึงแค่อายุ แปดสิบ เนี่ย มันไม่พอแล้วจริง ๆ แล้วมันก็กลายเป็นปัญหาซ้ำซ้อนเลยครับ เหมือนโดนตบสองหน้าพร้อมกัน หน้าแรกคือต้องใช้เงินนานขึ้นเพราะอายุยืน อีกหน้าคือเราอาจจะมีเวลาทำงานหาเงินสั้นลงซะงั้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจหรือเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปก็ตาม กลายเป็นว่าช่องว่างระหว่างเงินที่มีกับเงินที่ต้องใช้ มันกว้างขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ พอโจทย์มันเปลี่ยนไปแบบนี้ วิธีคิดของเราก็ต้องเปลี่ยนตามครับ มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาปรับเป้าหมายของชีวิตหลังเกษียณกันใหม่หมดเลย ลองดู สาม step นี้นะครับ ตอนเรายังทำงานอยู่เป้าหมายหลักคือ มั่งคั่งใช่ไหมครับ คือทำยังไงก็ได้ให้รวยขึ้น มีเงินเก็บเยอะขึ้น แต่พอเกษียณปุ๊บ เกมเปลี่ยนครับ เป้าหมายต้อง shift มาที่ความมั่นคง คือทำยังไงก็ได้ให้ไม่จนลง และ step ต่อไปก็คือความยั่งยืน คือเงินก้อนนี้ต้องอยู่กับเราไปจนวันสุดท้าย แถมถ้าเหลือก็ส่งต่อให้ลูกหลานได้อีก คุณสาธิตบวรสถิรสุด นักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ได้สรุปไว้อย่างคมคายเลยครับว่า หลังเกษียณต้องเปลี่ยนน้ำหนักจากความมั่งคั่ง มาเน้นที่ความมั่นคงและความยั่งยืน คือพูดง่าย ๆ เลยครับว่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลามานั่งลุ้นทำกำไรสูงๆอีกแล้ว แต่เป็นเวลาของการตั้งรับและรักษาสิ่งที่มีอยู่ให้มั่นคงที่สุดครับ โอเค เมื่อเราเข้าใจเป้าหมายใหม่แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะทำยังไงล่ะ วันนี้มี framework ง่ายๆ มาแนะนำครับ เรียกว่าการบริหารเงินแบบ สี่ ถัง ซึ่งจะช่วยให้เราจัดระเบียบเงินเกษียณได้ดีขึ้นเยอะเลย หลักการง่ายมากครับ เราแบ่งเงินเป็น สี่ ส่วนหรือ สี่ ถัง ลองนึกภาพตามนะครับ ฝั่งซ้ายคือรายจ่าย มีถังสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่น ค่ากินอยู่ ค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ กับอีกถังสำหรับค่าใช้จ่ายเพื่อความสุข เช่น ไปเที่ยวไปกินข้าวนอกบ้าน ส่วนฝั่งขวาคือสินทรัพย์ที่จะมาเติมเงินให้ฝั่งซ้ายครับ ก็จะมีถังสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ประจำให้เราเรื่อยๆ อย่างเงินปันผล ค่าเช่า และอีกถังคือสินทรัพย์ที่เน้นโตยาวๆ อย่างพวกกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือหุ้นเติบโต และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ กฎเหล็กข้อเดียวที่ห้ามลืมเด็ดขาดคือ รายได้ประจำจากสินทรัพย์ของเรา จะต้องมากกว่ารายจ่ายที่จำเป็นเสมอ ย้ำนะครับว่าต้องมากกว่าเสมอ ถ้าสมการนี้เป็นจริงได้ ชีวิตหลังเกษียณก็จะมั่นคงและสบายใจไปได้เยอะเลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องการใช้เงินกันบ้าง หลายคนอาจจะคิดว่าค่าใช้จ่ายหลังเกษียณมันจะเท่าเท่าเดิมไปตลอด แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ มันมีรูปแบบที่น่าสนใจมากที่เขาเรียกว่าโค้งรอยยิ้มของการใช้จ่าย หรือ spending smile curve ครับ มันเป็นยังไงน่ะเหรอครับ ลองนึกภาพตามนะ ช่วงแรกที่เพิ่งเกษียณเนี่ย โอ้โห แรงยังดีอยู่ก็จะเที่ยวเยอะ ใช้เงินเยอะ แถมบางคนยังเป็น sandwich generation ต้องดูแลทั้งพ่อแม่และลูก รายจ่ายเลยสูงปรี๊ด พอเข้าช่วงกลางๆ วัยเจ็ดสิบ กว่าๆ ก็จะเริ่มช้าลง เที่ยวน้อยลง ลูกก็โตแล้ว รายจ่ายก็จะลดหวบลงมา แต่ครับ แต่พอเข้าสู่ช่วงปลายของชีวิต ค่าใช้จ่ายมันจะพุ่งกลับขึ้นมาสูงอีกครั้ง และครั้งนี้มันมาจากปัจจัยเดียวเน้นๆเลย ปัจจัยที่ว่านั่นก็คือ ค่ารักษาพยาบาลครับ เนี่ยแหละคือตัวการใหญ่ และเป็นภัยคุกคามทางการเงินที่น่ากลัวที่สุดในช่วงบั้นปลายชีวิตของเราเลย ดูตัวเลขนี้แล้วจะหนาวเลยครับ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์นี่คืออัตราเงินเฟ้อของค่ารักษาพยาบาลต่อปีนะครับ สูงกว่าเงินเฟ้อปกติหลายเท่าตัวเลย แปลว่าอะไร แปลว่าค่ารักษาพยาบาลมันจะแพงขึ้นเป็น สอง เท่า ในเวลาแค่ สี่ ปีกว่าๆเท่านั้นเองครับ น่ากลัวมากนะ เคยได้ยินกฎของเมอร์ฟี่ไหมครับที่ว่า อะไรที่มันจะพังมันก็จะเลือกพังในเวลาที่แย่ที่สุดเสมอ ในวัยเกษียณมันคือเรื่องจริงเลยครับ คือเรามักจะไปป่วยหนักๆ เอาตอนที่ไม่มีเงินเดือนแล้ว ไม่มีสวัสดิการบริษัทแล้ว มันเหมือนโชคชะตากลั่นแกล้งกันเลยจริงๆ แล้วเราจะตั้งรับกับมันยังไงดี คำตอบคือต้องมีแผนป้องกัน สอง ชั้นครับ ชั้นแรกคือใช้ประกันสุขภาพให้เป็นประโยชน์ อาจจะเลือกแผนที่มีค่าเสียหายส่วนแรกเพื่อช่วยลดเบี้ยประกันลง ส่วนชั้นที่ สอง อันนี้สำคัญมาก คือการสร้างกองทุนประกันตนเองขึ้นมาเลยครับ โดยอาจจะกันเงินจากสินทรัพย์ที่โตยาวๆ อย่างพวก อาร์ เอ็ม เอฟ มาเป็นกองทุนสำรองสำหรับค่ารักษาพยาบาลในช่วงท้ายของชีวิตโดยเฉพาะเลย พอเราเริ่มกังวลเรื่องเงินไม่พอใช้ โดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาล ความกลัวนี่แหละครับ ที่เปิดช่องให้ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งเข้ามาจู่โจมเราได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือกลโกง หรือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มิจฉาชีพออนไลน์ทั้งหลายครับ ทำไมคนเกษียณถึงตกเป็นเป้าหลักน่ะล่ะครับ ก็เพราะมิจฉาชีพรู้ดีว่าคนกลุ่มนี้มี สอง อย่างครับ หนึ่ง คือมีเงินเก็บทั้งชีวิตเป็นก้อนใหญ่ และ สอง คือมีความกลัวฝังใจว่าเงินก้อนนี้จะหมดก่อนตาย พวกมันก็จะเข้ามาตีสนิท ใช้ความกลัวของเราเป็นเหยื่อล่อ โดยเสนอผลตอบแทนที่สูงลิ่วแต่ความเสี่ยงต่ำ ซึ่งมันคือกับดักสุดคลาสสิกเลยครับ จำสี่ข้อนี้ไว้ให้ดีเลยครับ ถ้าเจอแบบนี้เมื่อไหร่ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลย ว่าเป็นมิจฉาชีพ หนึ่ง คือ ถ้าเขาให้เราโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของใครก็ไม่รู้ สอง คือ ชวนเข้ากลุ่มลับในไลน์บอกว่ามีที่เด็ดการลงทุน สาม คือ เร่งรัดกดดันให้เรารีบตัดสินใจ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ถ้ามันฟังดูดีเกินกว่าจะเป็นจริง ส่วนใหญ่มันก็ไม่จริงหรอกครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ สรุปได้ว่าโลกของการเกษียณมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ ครับ กฎกติกาเดิมๆ ใช้ไม่ได้อีกต่อไป สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การกลับมาทบทวนแผนของเราทั้งหมดใหม่อีกครั้ง แล้วลองถามตัวเองด้วยคำถามสำคัญข้อนี้ดูครับว่า สินทรัพย์ที่เรามีอยู่ตอนนี้ มันพร้อมสำหรับชีวิตที่อาจจะยืนยาวไปถึง เก้าสิบ หรือ ร้อย ปีแล้ว จริง ๆ หรือยัง